เป็นคนรักสบายอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้คนอื่นแบบว่าป้อนให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ไหมคะ
ก็แปลว่าใครป้อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่
ไม่ได้
ต้องให้ใครป้อน
คือถ้าป้อนก่อนจากพี่มันอาจจะหวานกว่าเดิมก็ได้ไง
เออ แล้วพี่ลูกเอทำได้ไหมคะ
พี่ลูกเอ็นทำได้ไหมไม่น้องลูกเอ็น
ถ้าบอกก็ทำให้ได้ตลอด
เออ
รู้สึกไงเราเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วขับรถก็ขับ
อ่า
ขนาดป้อนเองต้องป้อน
ก็รู้สึกเป็นพ่อครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วดีกว่า
อ่ะให้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นพ่อ เราอนุญาต
ไม่ได้อยากเป็นอะไร
อะไรนะ
อยากเป็นพ่ออยากเป็นอะไร
ใครบอกไม่ได้เป็นพ่อ
บอกว่าถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเป็นพ่อเราอนุญาตไหม
อ๋อ อยากเป็นพ่อแล้วนะอนุญาตอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าไปรับไปส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย feel พ่อ feel พ่อ
อาฝากกิจกรรมก่อนไปเล่นน้ำเราเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากกิจกรรมมากเพราะว่าโอริโอเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วทุกที่เลยครับก็ถ้าเจอก็สามารถซื้อได้แล้วก็มีกิจกรรมประมาณ 2เดือนเนาะ
ใช่แคมเปญตั้ง2 เดือนใช่ครับผมก็ลุ้นรับแบบของรางวัลมากมาย
2 เดือนใช่ ใช่แล้วก็
ถ้าครบ 2 เดือน
ใช่แล้วก็อย่าลืมเพราะว่าคนบางคนกินเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าลายเนี่ยมันคือลาย special หรือเปล่ามันคือลาย rare หรือเปล่าก็ต้องลองดูใช่มาดูกิจกรรมเยอะ
ถ้า2 เดือนจบไปแล้วอาจจะเจอเราหน้ากองที่จะ
ๆเฮ้ยอันนี้ก็
ฝากไว้ฝากงาน
อันนี้
เออก็หวังลึกๆหวังลึก
ฝากงานใครสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาแวะเวียนได้
ๆครับผม ใช่
ถ้าได้วิลเลี่ยม-เอสไปเราจะปิดให้ดูเลย
ก็ร้อนแค่ไหนก็ไม่ติดอ่า
อ่ะเอาสารกลับไปที่สาร
เอาเรื่องไป
สาร
ไป
ทะเลก่อน
ไปภาพพื้นทะเลก่อน
ออกไปทะเล
เอาพื้นทะเล
คือที่ไม่กินขนมเยอะๆเพราะว่า
จะ
อยากที่จะไป
ที่ไปโชว์
โชว์
ใช่คือเราต้องฟิตหุ่นไปทะเลด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นขึ้น LL ด้วย
คือ
ใช่
หุ่นในที่เห็นในภาพนี่คือสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเรา เหมือนแบบเราก็พยายาม maintain ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายวันนี้แล้ว10 วันงดอาหารอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามทำให้มันดูดีตลอดเวลา เผื่อแบบต้องใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อันนี้ทะเลมันไปทำอะไรกันครับ
ทะเลไปจริงๆไปเรามีไปงานเราไปงานอีเวนต์ครับผมที่ห้างใช่ครับแล้วก็เราก็อยู่ที่วันต่อเพราะว่าเราว่างแล้วก็เหมือนแบบอยากพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็แบบ ทำงานเยอะอะไรเงี้ย
ใครถ่ายรูปแบบสวย
ก็ผ่านการถ่ายครับ
ไปกันสองคนเหรอ
อ๋อ
มีพี่โก้ด้วยใช่พี่โก้ไปด้วย
เต้นในคลิปเลย
อ่าไม่ในคลิปเลย
เออ ไม่เห็น
เพราะว่า
คลิปเลย
พวกมาจาก
ไม่พี่โก้เขาไม่ชอบอยู่กับพวกผม
อ๋อ
เขาแบบเป็น feel แบบติดอย่าอยู่คนเดียวแบบพวกเธอไปกันเลย
แล้วเราแค่นั้นคือพี่ก้องใหญ่ในน้ำหรือว่า ไม่ใช่จริงเรื่อง
ไม่ใช่
จริงอ่ะ
ใช่เพราะว่าอย่างแบบเวลาตอนนอนเนี้ยเขาบอกว่าฉันไม่นอนกับพวกเธอพวกผมก็ไม่อยากนอนกับพี่โก้เพราะว่าพี่โก้เป็นแบบมูฟาซา
อ่า
อ๋อ วาซาคือ
ไม่ใช่คือเราก็ชอบแบบเล่นเล่นกันปกติแต่ว่าที่แบบว่าไม่ได้ไม่อยากนอนด้วยกันเพราะว่าเขาอยากให้ผมนอนด้วยกันสองคน
ทำไม
ตัวชงเหรอชงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ชมเสิร์ฟ
ตัวโชว์เลย
หัวหน้าด้อมเหรอ
ฮะ
หัวหน้าด้อมเหรอ
หัวหน้าด้อมคนนี้
แล้วรู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ไม่ใช่อะไรหรอก อะไรนะครับ
รู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ก็นอนห้องติดกันนี่แหละใช่แต่คือแบบคือถ้ามีพี่โก้นอนอยู่ห้องเดียวกันเราจะนอนไม่ค่อยหลับ
ใช่ไม่ได้
เหมือนเรานอนอยู่ริมทะเล
มีคลื่นเหรอ
แต่ คุณตอนทะเลก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะ
เธออะไรเหรอครับ
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟหุ่น
เจอโคนเธอนั่นแหละ
ก็ธรรมดาเราไปทะเลเราก็ต้องถอดเพราะว่าทะเลมันร้อนไง
เสิร์ฟ เออ
ใช
ไม่แล้วช่วงแรกๆอ่ะ
่
คือแฟนคลับบอกว่าอะไรทอมคืนฉลามเอสเซอร์เลยสักอย่าง
เออเออ
อ๋อ
จริงนั่นแหละ คืออันนี้แหละ เป็นจุดต้นตอเลยครับ
ก็คือเธอเอาไปปล่อยเอาฉลามไปปล่อย
ไม่คือเขาอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆกับผมเป็นคนถ่ายคลิปที่เอ้ยถ่ายรูปที่ผมแบบถอดเสื้อไม่ใช่ผมเขาถอดเสื้อ
อ๋อ อ๋อ
เออ แล้วผมเป็นคนถ่ายเอง
แล้วเป็นไงบ้างน้องถ่ายให้เราเป็นไงบ้างเขาดีไหมให้กี่คะแนนในการถ่ายภาพช่างภาพ
เขาถ่ายทอดรูปร่างเราออกมาขนาดนั้น
นี่ว่านี่ชอบรูปมากนี่ก็ให้10 เต็ม 10ใช่เพราะว่าก็ทุกรูปที่ผมลงอ่ะเขาก็ถ่ายหมดแหละ
เออ
แต่ครั้งที่เรายังบอกคนถ่ายรูปไม่ดีเลย
เอาแล้วก็มีพัฒนาการกันบ้าง
แล้วตอนถ่าย
อ่ะเอาไปเรียกไม่ได้
เขาบ่นไหม
อะไรนะครับ
ตอนถ่ายเขาบ่น
เขาถ่ายเขาบ่นไหม
ก็ไม่บ่นนะเพราะว่า จะบ่นทำไมก็ เป็นคนเห็นรูปก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบก็นี่บอกว่าถอดเสื้อมาถอดไหมถอดไหมก็เป็นคนไม่ถอดเองไงใช่
เรียกคะถ่ายยากไหมคะหามุมที่มันเลิศที่สุด
ไม่ยากจริงๆไม่ยากเพราะว่าคือถ้าผมอะเวลาถ่ายรูปอะคือจะเป็นคนที่แบบหามุมค่อนข้างยากมากๆแต่ว่าพี่เอสคืออันนี้พูดตามตรงก็คือง่ายมากๆก็ คือ อันนี้ผมคิดเองนะผมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับทะเล คือเขาเหมาะทะเลใช่เวลาแบบว่า background เป็นทะเลเป็นแบบเพื่อชายหาดก็จะเข้ากันมากๆ
เราโฟกัสตรงไหนตอนถ่าย
อันนี้คำถามแปลกๆ
ชัตเตอร์
โฟกัสตรงไหน
ไม่ใช่
ชัตเตอร์หน้าชัดหลังเบลอ
คือ ไม่เราต้องโฟกัส หน้าฉันหลักเลย
เออ
เออ
หน้านะครับหน้า
เอาไม่ดูกล้าม
เอาได้แล้วเมื่อกี้วิลเลียมคิดว่าอะไรอ่ะ
เออ
ที่เมื่อกี้ถามพี่เรื่องคำถามไม่ดีวิลเลียมคิดว่าอะไร
สร้อยข้อมือ
อ๋อ ดูต่ำจังเลย ดูต่ำนิดนึง
หลายคนก็
ต่ำต่ำเอางั้นสร้อยคอ
เออ
หมวกอะไรเงี้ยแว่น
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อ๋อดูทุกวันอยู่แล้วครับ
โอ้
ชอบหน้าฝั่งที่ชอบสุดๆนี่แบบฝั่งนี้ไหมครับ
เออ
วิลเลียมไปอะไรเอสถ่ายรูปให้เขาเป็นยังไงบ้างทำไมถึง อุตส่าห์แต่ให้เขาถอดเสื้อทำไมเขาถึงไม่ถอด
ไม่เพราะว่าผมอะถ่ายกล้องคือผมเอากล้องไปกล้องผมไม่มีรูปตัวเองเลยนะ กล้องผมมีแต่รูปวิลเลียม
อุ้ย
ใช่เพราะว่าผมอะแบบบางทีแบบก็อยากเปลี่ยน mood บ้างก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมบอกว่าพี่ถ่ายให้หน่อยก็เลยไปถ่ายให้นั่นแหละเอาโทรศัพท์ไปบอกไม่เอาเอากล้องเพราะอย่างนี้
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าแบบปกติเขาถ่ายรูปเองก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพออยู่กับผมก็จะมีรูปจากกล้องไงอะไรเงี้ยใช่
คือต้องสังเกตว่าถ้าใน IG เนี่ยมีรูปแบบ กล้องเมื่อไหร่เนี่ยก็มาจากเขาอย่างเดียว
แล้วโฟกัสตรงไหนของเขาตอนเราถ่ายว่ามุมนี้มันดีหรือว่าโครงสร้าง
มาด้วยกันเลยสองคนนี้มา
มา
ไม่เราก็โฟกัสให้มันแบบองค์ประกอบของภาพมันต้องแบบดีทั้งหมดอะไรอย่างงี้ใช่
ส่วนไหนของเขาน่ามองที่สุดในกล้อง
มาไอคนนี้ก็มาด้วยกันมา
ส่วนไหนของเขาน่ามองที่สุด
อ่ะตอนถ่าย โฟกัสตรงไหนพี่เอส
เรียกมองตรงไหนโฟกัส
ก็จริงๆผมปกติผมก็มองหน้าอยู่แล้ว
เออ
ใช่เพราะว่าแบบเขาแต่งตัวแบบติดแกรมอะใส่เชิ้ตใส่อะไรไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เอาเขาไม่รู้ว่าไปทะเลต้องอยู่ในน้ำ
อะไรนะครับ
เขาแต่งตัวใส่เชิ้ตใส่ซีแขนยาวใส่นู่นนี่นั่นขนาดนั้น
ก็ใช่ตอนเวลาถ่ายรูปเขาใส่ไงแต่ตอนเวลาไม่ถ่ายรูปก็
ไม่ใช่
ไม่ได้เปิดเผยออกไปไง
มันมีไหมมันมีนะกล้องเราอ่ะแต่กล้องเรามีไหม
ที่มีภาพลับอ่ะมีภาพลับไหม
ไม่ค่อยเห็นหรอ
แต่กล้องเรามีไหม
ภาพลับอ่ะ
ไม่ได้
เอา
ไปดูคนเดียวเหรอ
อะไร
ทำไมทำไม
ไม่ก็ถ่ายไว้ไม่กี่รูปไม่ต้องลงดีกว่า
แป๊บนึงเมื่อกี้เธอบอกว่าทั้งกล้องเธอมีแต่รูปเขามันจะไม่กี่รูปได้ยังไง
เออ หมายถึงว่ารูปถอดเสื้อมีไม่กี่รูป
เออ
ไม่เขาแอบถ่ายด้วยผมไม่เห็น
ใช
คือมีช่วง่ที่ผมอ่ะกำลังเพิ่งลงจากน้ำแล้วก็กำลังล้างตัวพอดีผมถอดเสื้อ แล้วเขาก็แอบมา snap
พี่พวกเอคิดว่ารูปนี้เราจะได้เห็นในโอกาสไหนเทศกาลไหนวันเกิดวันแม่วันเชนเล็กวัน
ไม่มีโอกาส
เออ ไม่มีโอกาสได้ลง
เอา
ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าก็ถ่ายเก็บไว้เฉยๆ
เลยเหรอ
feel
โอ้
เดี๋ยวสิถ่ายแล้วก็อยาก
บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างก็ได้
ไม่ใช่แต่ถ่ายแล้วมันก็จะต้องแบบให้คนอื่นได้ดูบ้างว่ามันสวยหรือเปล่าแล้วถ่ายรูปสวยหรือเปล่า
อ่ะไม่งั้นถามวิลเลียมอนุมัติไหมถ้าเขาจะขอลง
คือแล้วแต่เขาครับ
นี่เนี่ยเขาแต่เขา
เอาอย่างนี้แล้วกันพวกพี่ไม่เห็นแต่ช่วยบรรยายให้พวกพี่จินตนาการได้ไหม นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันหนักกว่าฉันอีก
ไม่ก็
เออฝั่งโน้นอ่ะ
เป็น feel เหมือนผมถ่ายนั่นแหละ ใช่เพราะว่าผมอะเซตที่เปียกน้ำก็ยังไม่ลง ใช่เพราะว่าผมก็มีรูปที่ต้องลงแบบเซตที่แบบลงน้ำอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ถ่ายด้วยกันจริงๆคุณลงไปแล้วเซตนั้นอ่ะที่อยู่ท้ายเรือตอนพระอาทิตย์ตกใช่แต่ว่าผมก็มีรูปเซตนั้นที่เป็นกางเกงสีส้มอีกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วที่ยังไม่ได้โชว์อะค่ะ
แล้วก็ จะมีเซตที่เขาอาบน้ำด้วย หมายถึงว่าก็ถ่ายรูปตอนอาบน้ำอะไรเงี้ย
ขาวไหมขาวไหม
ล้างตัวท้ายเรืออะไรนะ
สว่างไหมสว่างไหม ไม่แสงมันสว่างไหมตอนถ่ายอ่ะ
ไม่
ทะเลมันขาวมาทะเลมันขาวมา
ก็ถ้าแบบแสงยังไม่ตกก็ขาว
อ่า
ใช่แบบน้ำก็สีฟ้าสี turquoise อะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะฉลามสอนเขาว่ายน้ำมัน
เขาว่าเป็นอยู่แล้ว
เออ มันเป็นทุกท่าเลยไหมทุกท่าว่ายน้ำ
ไม่ ไม่ใช่แล้วว่ายเป็นอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเอารูปที่ผมไป ว่ายน้ำอ่ะไปบอกเหมือนตะภาพน้ำผมแบบว่าเหมือนตรงไหน
ไม่เหมือนกับภาพนั้นเขาบอกเหมือนอึ่งอ่าง
อะไรนะ
อะไรนะ
รถได้ดีมาก
อึ่งอ่าง
รถได้ดี
ไม่เราไปพูดกับเขาไงว่าเราเป็นอึ่งอ่างไงไม่ได้หรอ
อึ่งอ่างกระปี้กระปอกระปี้
เราอยากว่ายท่าไหนเราอยากว่ายท่าไหนได้เขาสอนอยากให้เขาสอนท่าไหน
ตอนพาริมากตอนเรียนว่ายน้ำว่ายไม่ค่อยได้ ผีเสื้อสมุทรอ่ะ
ท่า
ไม่ใช่พี่ก็
เพื่อน
อ่ะ
ผีเสื้อ
สวย
ไม่มีสมุด
มีเสื้อเฉย
ผีเสื้ออย่างเดียว
ผีเสื้ออย่างเดียว
อันนี้เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย
เพื่อนเกิดอะไรเป็น
ผีเสื้อครับ ผีเสื้อ
ๆเออ
คือมัน
ต้องใช้
นั่นมันคือการแบบกระพือทุกอย่าง
แต่พี่อยากรู้ว่าถ้าให้คะแนน วิลเลียมพี่เอให้กี่คะแนน
เขาไม่ค่อยได้เห็นกัน
เพราะเราไม่เห็นไง
ในเรื่องไหนครับ
หุ่นเขาอะที่เราแบบ
เออเรื่องหุ่นถามตรงๆเขาไม่ค่อยได้เห็น
ความสมบูรณ์แบบ
จริงๆเขาหุ่นดีอยู่แล้วทุกคนเห็นในซีรีส์ ThamePo ไหมล่ะ
เออ
เห็นไม่ทันเห็นไม่ทันอ่ะ
มันได้แค่3 วิเอง
มันมาแป๊บเดียว
เห็นไม่ทันนะพี่เอส
ก็ลองไปดู EP 9
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วไงเพราะตอนเทมโปมันถ่ายมานานแล้ว
แล้วรีวิวสักนิดนึงได้ไหมล่ะ
อะไรนะครับ
นิดเดียว
คนเขาดีอยู่แล้วแต่เขาแค่แบบเขินๆอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าแบบคนเห็นเยอะแต่ถ้าผมเห็นไม่เป็นไร
อย่างเวลา
เอาเป็นว่าพวกเราไม่มีโอกาสได้เห็นโอเคทุกคนค่ะ
ใช่ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันได้ใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากทำงานยังไง
มันเป็น quality time อะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เวลาเราพักอะครับมันคือแบบทริปที่พักจริงๆเพราะว่า
อืม
ปกติเราจะแบบว่า fix เวลามากพอสมควรว่าเราจะไปนี่ไปนี่ไปนี่ซึ่งเหมือนแบบทริปนี้เราแบบว่าเราหย่อนหลายๆอย่างครับแบบว่าจะนอนตื่นสายก็ได้แล้วก็ว่างก็ไปนี่ไปกินข้าวกันแบบ
ใช่ อืม
เพียเซอร์มีร้านที่แบบว่าอยากจะพาไปกินเป็นร้านขึ้นชื่อก็พาไปกินก็แบบว่าเหมือนใช้ spend time ด้วยกัน
ก็จริงๆใครเป็นคนคิดแผนหมายถึงว่าจะไปตรงนี้
วางมันวางแผน
จริงๆไปครั้งเนี้ยไม่มี plan เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าแบบทริปนี้ไม่เหมือนทริปอื่นที่แบบว่าเราต้องแบบตื่นตอนนี้แล้วไปกินอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราแค่แบบมี plan ในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจองเรือไปก่อนเพราะว่าเราอยากล่องเรือกันเราก็จองเรือเรามีในหัวว่าแบบอยากขี่เจ็ตสกีก็แค่นั้นเลยแล้วถึงเวลาก็แบบปล่อยตาม feel แล้วก็ไปท่าเรือให้ทันเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไม่อยากรีบคือครั้งเนี้ยไปอ่ะคืออยู่กรุงเทพอะทำงานเยอะกันอยู่แล้วยิ่งน้องก็ยิ่งทำงานเยอะแล้วพอไปอยู่นู่นอะก็ได้พักจริงๆก็คือพักจริง
ก็คือน้องลูกเอสตามใจพี่วิลเลียม
น้อง
ๆเราตามใจกันละกันดีกว่า
อ่า
ใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
ใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
เออใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
ทีนี้เอาทีนี้
ทริปนี้เหรอ
ทริปนี้เหรอ
ผมว่าพอกัน พอกันพอกัน
อืม
ต่างคนต่างดูแล
ใช่แล้วก็ดูแล
แต่ล่าสุดงานสุด
อ่ะล่าสุด
เรากลับมาเล่นสงกรานต์กันต่อ
เล่นน้ำกันต่อ
สงกรานต์ยังไงก็
มีล่าสุดกว่านั้นอีก
ยังไม่จบที่โน่นมาเล่นน้ำต่อที่นี่
อ่ะ
ไม่ได้น้ำต่อ
ยังไม่หลุดจากน้ำตอนนี้
อ่า
ใช่
อ่าเล่าสิคะพี่เอสสงกรานต์มันเป็นยังไงบ้างคะ
อาการมันเป็นยังไง
อยากเล่าก่อนหรือว่าให้พี่ถามเลย
ก็สงกรานต์ก็มีออกไปเล่นน้ำครับผมเพราะว่าเราชอบสงกรานต์มากคือเราชอบเล่นน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอแบบสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่เราตั้งหน้าตั้งตารอ ใช่แล้วก็ปีนี้แบบมีน้องไปด้วยหลายๆวันเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แบบมาเล่นน้ำแบบกุ๊กกิ๊กกันแบบว่าสไตล์แบบว่าเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้เป็นไงล่ะ
เป็น มอต้นหรือมอปลายก็ยังดีกว่า
เอาก็มาเดินแบบสยามสแควร์ตามแบบวัยรุ่นสยามอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วใช่แต่ว่าแบบพอมาปีเนี้ยเราก็จะแบบเราก็โตขึ้นเนาะเราก็
เปิดหูเปิดตา
ไปตื้นหน่อยไปตื้นหน่อย
เปิดหูเปิดตา
มันเป็นยังไงบ้างตอนที่พาน้องเข้าไปต้องบอกน้องว่ายังไงบ้าง
ใช่ เออจริงๆ สนุกคือเราเล่นกันวันที่หนึ่งกับวันที่
สาม
กี่วันเล่นกันกี่วันก่อน
หนึ่งกับสาม
อ่า
อะไรอ่ะ
ไม่ มันเป็นเงา
เป็นไง
มันเป็นเงาลูก
มันคือไฮไลท์ลูก
อ๋อ
อ่า
จบ
ไม่
ตลอด
หน้ามันโกลเฉย
อ๋อ ไม่เป็นห่วงไม่เป็นห่วงคิดว่าเออมันแบบว่าเออใช่ไหม
แล้วเป็นไงเขาชอบฟิลกลับมา
ฝั่งนู้นไม่ไหวแล้วนะฝั่งนู้นอะ
มาด้วยกันไม่
แซวแซว
มากับเรามากับเรา
ฝั่งนู้นไม่มากับเรา
แซวแซว
มากับเราเหมือนกันเดี๋ยวกลับรถคันเดียวกัน วันแรกเป็น
อุ้ยรถจุคนได้เยอะเนาะ
เอาเป็นไงบ้างวันแรกมันเป็นยังไงบ้างพาน้องเด็ก
มาได้ก่อนมาได้ก่อน มา
ก็สนุกดีครับผมก็จริงๆมันเป็นที่ที่ผมไปอยู่แล้วเพราะว่าก็เป็นแบบ
น้อง
เป็นใจกลางเมืองใช่คือเราแบบเราไม่ได้อยากไปไหนช่วงสงกรานต์เราก็อยากอยู่กรุงเทพเพราะว่าแบบจริงๆผมว่าเล่นน้ำที่กรุงเทพมันสุดแล้วอื แล้วก็ปีเนี้ยเราก็แบบคุยจริงๆคุยกันแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราต้องไปด้วยกันสงกรานต์เราต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปด้วยกันจริงๆก็ยิ่งสนุก
พอไปกับน้องเก็บเขาเป็นยังไงบ้างเรา
ก็จริงๆอ่ะปีที่แล้วผมคุยใช่ผมได้คุยกับพี่เวียบอกว่าอยากไปมากแต่ว่าด้วยความที่อายุเรายังไม่ถึงด้วยเราก็
ถ้าอยากไปมาก
อยากไปมาก เราก็เลยอ่ะหย่อนลงมาเป็นสยามแล้วกัน
อ๋อ
ที่แบบว่าเราสามารถเข้าได้สามารถจะจอยได้แต่ว่า พอมาถึงในตอนนี้เราโตขึ้น
เออ
โตขึ้นแล้วกัน
อ่ะ
เราก็อยากจะแบบว่ามีสังคมมากขึ้น
เออ
แล้วก็อยากจะไปเอาไปเจอเพื่อนเพื่อนด้วยไปเจอหลายๆคนไปเจอเพื่อนในวงการแล้วไปเจอเพื่อนคือเจอหลายคนมากแล้วก็สนุกมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
เขาพาเปิดหูเปิดตายังไงบ้าง
ปวดหูปวดตาไงบ้าง เออ
มันวาวไหมลูกมันวาวไหม
เอาภาพที่เอาภาพที่คิดเมื่อกี้ มันเป็นยังไงที่อยาก
กำลังคิดอยู่เมื่อกี้ว่าเปิดหูเปิดตา
เออไหนเล่ากันลูก
ก็ เต้นมันดีครับ ก็ได้เจอศิลปินด้วย
เราก็เป็นศิลปินลูก
เราก็เข้าเต้นเหมือนกัน
ศิลปินที่
ลืมตัวไหม
อีกแบบหนึ่งอะไร
เราก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
เราก็ T-Pop นะ
ศิลปินอีก กลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ใช่ผมแล้วกันนะ
แต่ประเด็นมันอยู่
เจอเพื่อนเพื่อนศิลปิน
แต่
แล้วเป็นไงบ้างไปเจอแก๊งเพื่อนเขาอย่างพี่เต้า
พี่อู
เขาฝากข้อความมาหา
เจาะจงเลยเป็นพี่อู
พี่โอคือ ตื่นยังตอนเนี้ย
เฮ้ยเพลง
อ๋อตื่นแล้วนะโอเค
มีงานจ้างมีงานจ้าง
โอเคโอเค
พี่อูนะคือ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ กล้องหนึ่งปากพูดไม่หยุดเอ๊ะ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 เรียบเรียบอย่างเงี้ยตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วเขาแบบว่า จุ๊บเลยจุ๊บเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินด้วยเหรอ
อย่างนี้ตลอดตลอดเวลา
เราทำมาเขาจุ๊บเลยจุ๊บเลยทำมา
ไม่ได้จุ๊บครับแต่ว่า
เห็นนะ
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ไม่
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะมาแก้ต่าง
โอเค
คือคลิปนั้นน่ะ เป็นคลิปที่ไม่ได้จุ๊บ แต่เพียรเขากัดหูผม
ตามคลิปที่เขาถ่ายอะนะ
ที่พี่อูถ่ายเหรอใช่
เอ้า
อ้าวอ้าวยังไง
เราไป
ผมจำได้เลย
มาคันเดียวกัน
ไม่รู้ไม่ได้ดูคลิปนั้น
แล้วเรากัดหูเขาไหมเราไม่ได้ถามดูคลิปเรากัดหูเขาไหม
แล้วกันเขาจริงไหม
ไม่รู้
เอา
ใครจะไปกัดหูบ้างเหรอ
เอ้า
เฮ้ย
เขาเล่าเนี่ยเขาบอกมาเนี่ย
หูแดงๆแล้วนะยังเป็นรอยอยู่เลย
อ่า
แล้วกัดแรง
พี่เอสแล้วตอนนั้นอ่ะสิ่งที่พี่เอสทำได้คืออะไร
เออได้ยินพี่อู๋พูดว่าอะไร
ไม่รู้แต่นี้จำได้ว่านัทกับคงแซว เออแต่ว่าพี่อู๋อะพี่อู๋แวะแวะไปเรื่อยนี่ไม่ได้ฟัง
ไม่ตอนนั้นอ่ะคลิปนั้นอ่ะเขาบอกว่า พี่เอสกัดหูเขาแล้วในหน้าของพี่เอสคืออะไรอ่ะ
กัดหูผมจำไม่ได้
แล้ว
เราจำอะไรได้
แล้วเราทำอะไร
เราทำอะไร
เราทำอะไรมันเป็นหาย
จำได้แค่ตอนเติมลิฟต์
เติมลิฟต์เติมลิฟต์
อะไรนะ
เติมลิฟต์
คือยังไงครับเติมเดี๋ยวถ้าเติมลิฟต์คือยังไง
ขยายลิฟต์
ขยายหน่อยเติมลิฟต์ยังไง
เติมลิฟต์ยังไง
เติมลิฟต์ยังไง
ขยายละ
แล้วแต่งหน้าไปด้วยเหรอ
เติมลิฟต์ยังไง
ต้องขยายละ
คือด้วยความที่ผมอะ วันแรกเลยที่ไป
เออ
ครับก็ไปแล้วก็ไปที่เดียวเขานี่แหละเขาชวนไปแล้วก็ไปแล้วก็ผมอ่ะอยากเติมลิฟต์คือตอนแรกเขาเติมอยู่ แล้วผมก็อยากเติมลิฟต์เหมือนกันซึ่งผมอ่ะก้มเติม
โอ้
แล้วผมรู้สึกว่ามันนิดเดียวใช่ไหมด้วยความที่ผมอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็เลยจับ <laughs> ก็
โอ้
ไม่แต่ มันปกติแบบคนรู้จักกัน
ใช่อย่าง
แต่เมื่อกี้ตอน
ซึ่งไม่
คุณรู้จักใครเขาทำกันแบบนั้น
พี่
พี่ไม่ทำกัน
ไม่เคยทำ
คุณไม่ทำกัน
วิลเลียมรู้จัก
พี่ไม่
แบบนี้
พี่ไหมเอสรู้จักพี่ไหม
เคยทำ
เออเอา
ไม่รู้จัก
แกเติมบิ๊ก
เก่งมาก
รู้จักกันแล้วเหรอ
เอสเมื่อกี้ไม่รู้จักเกินมือ
พี่ไม่รู้จักกันแล้วเหรอ
รู้จักเอสไหม
รู้จักกันไหม รู้จักกันอ่ะ
ไม่รู้จักใครรู้จักเพียงคนเดียว
แล้วตอนเติมลิฟต์อ่ะเราลิฟต์มันติดเรามั้ยตอนนี้ก็เติมให้เราอ่ะ
ติดอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนมีพี่เติมให้เรา
แล้วไปเติมต่อ
แล้วพอน้องเห็นเราเติมว่าเอยอยากเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะกลับมาเรื่องพี่ต้าอู่เราได้ยินพี่ต้าอู่พูดเหมือนที่วิลเลียมได้ยินไหม
จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ
จุบเลยจุบเลยอ่ะ
จำไม่ได้
เออ
พี่เปิดคลิปไหม
<laughs>
พี่เอสทำไมตอนนั้นความจำเธอหายไปไหน
มีหลักฐานวะ มันวันแรกไงเราเที่ยวตั้งหลายวัน
วันที่สาม
ใช
วัน่ที่สามที่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คลิปมัน
ไม่ไอคลิปไหน
อ๋อคลิปที่
ไอ้ที่บอกมันไม่ใช่วันแรกค่ะคุณ
คลิปไปคือวันที่สาม
อ๋อเออคลิปไม่ใช่วันแรก
อ๋อใช่
เออแต่ที่เติมที่วันแรก
เธอจำวันแรกได้แต่เธอจำวันที่สามไม่ได้
จำได้แค่วันแรก
วันที่สามภาพมาตัดหรือว่าไงรู้คนมันเยอะเบียด
ไม่พอวันที่สามอ่ะเขาไปจากที่นึงมาเขาไปเจอเพื่อนมา
เราเดินทางหลายหลายหลายที่
อ๋อ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านมานะพี่ตาอู่ฝากมาถามว่า
ใช่
เดี๋ยวเรื่องของบ้านไหนครับเป็นของ
พี่ต้าหูไม่
เต้าอู่เต้าอู่มันผ่านมา
เรามีหลักฐาน
พี่อู๋ถามเหรอ
ใช่พี่ตาอู่ฝาก
พี่หู
จริงหรือเปล่าขอโทรเช็คก่อน
มาถามว่า เอาไหม
เอามีคลิปนะคลิปเดี๋ยวเอาคลิป
ไม่คิดนะ
นี่เหรอ
ไปเลยนะเอาคลิป
พี่ตาอู่ถามว่า
อ๋ออยากรู้เยอะซะด้วยฮะ
ตาอู่ถามว่าเพื่อนกูเป็นอะไรทำไมยืนด้วยเองไม่ได้
เป็นนักเขาไปน้ำแข็งแรงอยู่ดีๆอยู่ๆก็อ่อนแอ
ทำไมตอนนี้ต้องรัก
เตี้ย
อ๋อ
อ่อนเตี้ยยืนไม่ไหว
เอาจริงนะคือต้องแก้ต่างก่อนว่าวันที่3อ่ะนี่อยู่ S2O แล้วไปหาวิลเลียมที่ X เพราะว่าวิลเลียมเมาแล้วด้วย
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่
ไม่น้องกำลังจอย
น้องกำลังแบบ
เอาจริงคือก็ไม่ได้เมาหรอกเพราะว่าจริงเราก็แบบจอย
เราเต้นเหนื่อยเราเป็นสาย
เหนื่อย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 
ๆใช่แต่
เหนื่อย
สนุก
ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไปหาอยู่แล้วตั้งใจไปหาเพราะว่าเรา S2O เราก็ออกมาก่อนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ตั้งใจไปหาแบบคือพอมาหาปุ๊บเราก็อยู่ด้วยกัน เหมือนแบบเป็น feel แบบไม่ได้เจอกันนาน แต่ว่า
วันแรกก็เจอวันที่สามก็เจอกัน
โอ้เป็น feel feel แบบไม่เจอกันนานคิดถึงกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็
ใช่ด้วย
ไม่
อะไรวะ
แล้วไม่
อันนี้เมาแดดเมาไฟ
เมาไฟเมาเสียงตอนนี้เมา
ไม่ได้คำถามมาก
มึนไปหมดทุกอย่าง
คำถามเยอะมากเลยเนี่ย
ต่อทำไมเขา
พี่ตอบพี่ตอบ
ก็จริงๆคือภาพที่ออกไปอ่ะคือเหมือนแบบเราแบบยืนไม่ไหวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเรายืนไหวแล้วแค่รู้สึกว่าเราก็เป็น feel แบบ เรากอดกันเป็นปกติอยู่แล้ว
มันหนาวหรือเปล่า
อ่ะหยุดไม่ใช่หยุดกันหยุดก่อนเมื่อกี้ภาพที่ออกไปแล้วเราเห็นได้ไงเมื่อกี้บอกเราไม่เห็นภาพ
เห็นปกไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
พี่เอส
เอาเลย
พี่เอส เขาหลอกหมดแล้วเนี่ย เขาหลอกหมดแล้ว
เจ็บไหมนะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่นะ
ไม่เจ็บหรอกโอเคโอเคอ่ะต่อต่อ
ก็ทำต่อ
โอเคก็คือ
ไม่คือเราก็พยุงกันเราก็กอดปกติอะไรอย่างงี้คือเราสนิทกันไงคือคนที่สนิทกันเราทำเราก็กอดปกติอยู่แล้วใช่อย่าคิดอะไรมาก
ไม่ได้จับกูก็ไม่ได้
พี่หมูเขาบอกว่าเขาหมั่นไส้
เขาฝากมาบอกว่าเขาหมั่นไส้
เขาปากเพื่อว่าหมั่นไส้
มีอะไรจะบอกเขาไหม
อ่ะทิ้งท้ายหน่อยลูก
แหม
คู่เขาอะ
มันได้ละคู่เขาล่ะ
พี่ถามพี่อู๋ว่าหน้าเวทีเขากระซิบอะไรกันเพราะก็เจอกันทุกวันทำไมต้องกระซิบหน้าเวที
เรามีเรื่องคุยกันเยอะ
ไม่
เสียงมันดังเวลาเราคุยเราก็ต้องคุยกันใกล้
ไม่อันนี้มาถึงต้าอู่ออฟโรด
เขากระซิบกันบ่อยคู่นั้นอ่ะ
ๆอ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เรามีด้วย
เอาเลย
เรามีด้วย
เอาเลย
เออ
มีอะไรฝากบอก
ทำไมมีแต่อะไรเข้าตัวตอนนี้
เอาฝากบอกพี่อู๋หน่อย
พี่อู๋หน่อยเขาสงสัย
อ่ะเพื่อนสนิทคุณ
มีอะไรอยากถามพี่อู๋ไหม
จริงๆผมไม่ค่อยได้เจอพี่อู๋นะ
แล้วถ้าเจอครั้งนี้เป็นไงอ่ะไม่เจออีกเลย
เราเจอกันแป๊บเดียวแล้วพี่อู๋ก็หายไปแล้วได้ข่าวมาว่าแบบไปนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า entertain ลูกค้าชอบแบบว่า
เขาอยู่ทั้งคืน
ลูกค้าชอบบนเวทีก็ได้
เขายืนหนึ่งเลยนะ
วันสุดท้ายที่ไปพอพี่อู๋ชวนนะ แต่เจอพี่อู๋แป๊บเดียว
หลังจากเก็บภาพเสร็จแล้วไปเหรอ
พี่อู๋ไปแล้วแป๊บนึงแล้วก็แบบ sleepy แล้วเรียบร้อย
พี่อู๋เขามีคลิปเราแน่นนะ
ถ่ายไว้ตอนไหนไม่รู้
โอเค
ใช่
โอเค
วิลเลียมไม่บอกเลยพี่อู๋เหรอ
อ่ะขอท้ายหน่อยเขาหมั่นคู่เรา
บอกพี่อู๋หน่อย
เขาหมั่นใจคู่เราอะ
เขาบอกว่าหมั่นไส้คู่เธอ
แหมคู่ตัวเองตั้งแต่วันแรกนะผมเห็นแล้วว่าพี่อู๋อยู่ข้างบนแล้วก็กอด หัวพี่ออฟโรดอย่างเงี้ย แหมคู่ตัวเองก็ไม่เบา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เขาไม่ฟังเราก็ไม่ยอมเนี่ย
20 นาทีวันนี้ครับ
หรอ
รอ
ต้องไม่รู้เหมือนกัน